สวัสดีครับ ช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรสศรีราชาชลบุรีนะครับมองกระจกผ่านกระจกแล้วกัน วันนี้นะครับอยู่กับ Mazda CX-5 นะน่าจะ CX-5 ติดไฟส่องเท้าครับคือติดมาแล้วปัญหาคือ ผมแกะไล่ดูว่ามันเป็นอะไรสายมันตัดสายมันโดนตัดเลยเนี่ยรอยเหมือนโดนตัดเนี่ยมันขาดเนี่ยเนี่ยเนี่ยทีนี้ผมก็เลยมาไล่นะครับไล่ไปไล่มามาดูจุดต่อกันนะว่าจุดต่อเขาต่อกันตรงไหนนะผมมีนี้ให้ดูก่อน Airbag นะครับเนี่ย เนี่ยคือ Airbag ถ้ารถเกิดอุบัติเหตุตรงนี้มันจะกางออกมานะครับเนี่ยมันออกมาจากตรงนี้แหละเนี่ย Airbag หน้าตาอย่างนี้นะ ผมถอดเสาลงมาแล้วถ้าใครมาทำเองนะครับเสาไม่ต้องแกะ ล่อสายมาเลยวิ่งมาหาที่โคมไฟนี่เปิดประตูครับ น่าไฟมาแล้ว เห็นไหมเอาปิดประตูครับ โอเคนะตกลงแล้วมันตัดกาว ผมดูประตูก่อน ประตูมันก็ไม่มันประตูมันก็ไม่มีสวิตช์นะ ทีเนี้ยไอ้คู่เนี้ยมีไฟอยู่เงี้ย ต้องระวังนะครับเอาผมดับเครื่องก่อน อ่ะ เรามาดูกันครับว่าเขาเข้ากันตรงไหน วิธีถอดนะครับวิธีถอดไอตัว ไฟส่องแผนที่ลงมานะครับเพื่อที่จะ ติด เพื่อที่จะต่อสายไฟส่องเท้านะครับ ตรงนี้เป็นช่องเก็บแว่นนะเรากดลงมาปุ๊บมันจะมีน็อตอยู่ตรงนี้สองตัวนะครับ ไขน็อตตรงนี้สองตัวนี้ออกเสร็จแล้วนะ จับข้างๆครับระวังนะค่อยๆจับนะครับจับข้างๆแล้วก็ดึง ฮึบ ข้างบนตรงนี้มันจะมีกิ๊บเหล็กอยู่ตัวหนึ่งนะครับต้องค่อยๆดึงนะ อืดเดี๋ยวมันจะแตกเนี่ยพอดึงปุ๊บพอมันหลุดกิ๊บออกมาปุ๊บเราลงงี้แล้วเราก็ เลื่อนลงข้างหน้าเพราะตรงนี้เป็นริม ที่มันแทงขึ้นไปข้างบนนะ อันนี้ผมไม่ใช่คนทำนะอันนี้พี่เขาติดมานานแล้วตั้งแต่รถมันออกมาใหม่ๆละนี่ครับสายสีแดงเนี่ย เป็นไฟตรงนะครับเขาเข้าเขาเข้ากับสายสีน้ำเงินขาวเส้นนี้ นี่นี่เข้าน้ำเงินขาวเส้นนี้ส่วนสายสายกาวเนี่ยเขาเข้ากับสีสีม่วงนะเนี่ย ถ้าเราดูจากปลั๊กเนี่ยก็คือขวาบนสองเส้นเนี่ย เห็นไหมโอ้ไม่ใช่เส้นเว้นเส้น เห็นไหม อ่าตามนี้นะอ่ะเดี๋ยวผม ต่อคืนให้พี่เขาก่อน เรียบร้อยแล้วนะครับมัดคืนแล้วนะสายแล้วก็เดิน เข้าข้างในนะเหมือนเดินกล้องตรงนี้ไม่ต้องถอดมันออกนะครับไม่จำเป็นจะต้องไปร้อยอย่างนี้นะเราร้อยมาเหมือนเดินกล้องก็ได้พับเข้าตรงนี้นะครับแล้วก็สอดตรงนี้ลงไปตอนนี้ไฟติดแล้ว อ่ะเดี๋ยวนะ ผมสตาร์ทรถก่อนนะ อ่ะผมปิดประตูนะครับตอนนี้รถสตาร์ทแล้วเห็นไฟไหมเห็นไฟไหมอ่ะผมดับผมปิดประตูนะ เห็นไหมมัน มันติดดับพร้อมกับเปิดประตูปิดประตูนะครับ อีกทีนะ อ่ะปิดประตูนะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวเราจะเก็บงานก่อน เก็บอันนี้ครับเกี่ยวข้างเกี่ยวข้างหลังนะเกี่ยวข้างหลังแล้วก็กดลงไป ชึบ มันจะมีกิ๊บอยู่ตรงนี้ตัวครับ อืม อ่ะ แล้วก็จะมีน็อตตรงนี้สองตัวครับไขน็อตขึ้นไปก็เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวทำไมกิ๊บมันไม่ลงเดี๋ยวขอผมดูแป๊บนึง อ่าโอเคกดลงไปดังกึ๊บนะ